สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองเด้อ สุรินทร์เมืองช้าง ช้างใหญ่ผ้าไหมงาม ไทยขลาดจ้า แกงอ่อม <laughs> งามบ่ เฮ็ดเองได้เนี่ย ปอกบักบวบเอง <laughs> เด็ดผักเอง แต่อันเครื่องสิเอามาตำอะ หัวหอมสิงไค หัวหอมสิงไค กระเทียม บักพริก ผัวมาเฮ็ดให้ ผัวมาเอาเด็ดมาเฮ็ด มาปอกมาปั่นใส่เครื่องให้ แล้วก็ให้หนูไปเอาลงหม้อแกงเองอะนะ <laughs> อันก็อยากเฮ็ดเนาะ แต่ว่าเขาก็เป็นแค่อันปอกให้หยังให้ เขาก็มาตั้งไว้ให้หนูอันแนะนำวิธีการเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดนะ หนูมีวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าหนูบ่ได้เอามาต่อกันไว้ เพราะว่าหนูย้านมันยาวโพดอะนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่แน่อาจสิมาต่อใส่นำการกินก็ได้ มื้อนี้หนูแบบว่าหนูอยากกินข้าวปุ้นเนี่ย หนูอันบ่ได้กินข้าวเจ้า เฮาก็เลยว่า ข้าวก็มี แต่ว่าหนูอยากกินข้าวปุ้น หลายไปบ่เนี่ย กินหมดบ่น้อเนี่ย กินหมดนี่ก็คือสิเป็นช้างน้อยอะเนาะ แต่ว่ามันอยากกิน <laughs> มันอยากกินข้าวปุ้น ข้าวก็มี ตำบักหุ่งก็มี มีซุอย่างอยู่ในเนี่ย เพราะว่าลางเทื่อหนูก็แบบอยากกินอีหยังแปลกๆ เนี่ย แกงฮ้อนห่วยๆ อยู่เนี่ย ว่าสิเทแล้วเด้อ บัดนี้ เอาสิเด้อ งามบ่เนี่ย บักบวบ ใบอีตู่ มีหมู มีผักอีตู่ มีบักบวบหอม บักบวบเหลี่ยมก็มี บักบวบหอมบ้านเฮาก็มี ก็ใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะ มันหอมหอม แล้วก็เลยอยากกินกับข้าวปุ้น โอ้ โอ้ บ่แม่นมันสิเหี่ยขึ้นแล้วติ เอ้า หมดนี่แหละ เอ้า แกงหม้อใหญ่ๆ มื้อนี้ เอา ปาด นี่เด้อค่ะ แกงอ่อม แกงอ่อมบักบวบ บวบหอม บวบเหลี่ยม ใส่อันหมูสับ ใส่ข้าวคั่วเนาะ เออ เอา งาบ เพราะว่าเป็นไง สิค่อยอีหยัง อยากกินมันเนาะ เออ บ่จำเป็นต้องไปกินกับอันน้ำยาดอก กินกับแกงอ่อมนี่แหละ ข้าวปุ้นเฮาเนี่ย มันสามารถกินกับอีหยังก็ได้ เฮาอยากจั่งใดเฮาก็เฮ็ดจั่งซั้น แม่นบ่ มันก็เป็นแกงคือกัน ข้าวปุ้นมันก็คือคล้ายๆ ข้าวก็เฮ็ดจากแป้ง เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากข้าวสวยมาเป็นข้าวปุ้น แม่นบ่ เออ จั่งซั้นล่ะเด้อ ไปลองเฮ็ดกินเบิ่ง คันพี่นัทอยู่เมืองนอกอะ บ่อยากกินข้าว พี่นัทก็มีข้าวปุ้นแห้งอะ พี่นัทก็เอามาตำจั่งซี้ เอามาแกงจั่งซี้ แล้วก็เอามากินกับข้าวปุ้นเด้อจ้า เนี่ย กินโลด เนี่ย มันหอมตัว มันหอม มันหอมใบโตหอมข้าวคั่ว เด้อพี่นัท เป็นห่วงพี่นัทอยู่นอร์เวย์ เพิ่นก็เหงา เพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นคนป่วยคนหนึ่งคือกันล่ะ บ่ มันเฒ่าเนาะ คนเฮาเฒ่าแล้วก็บ่แข็งแรงก็ หาหยังเฮ็ดนำเฮือน เพิ่นก็จ่มว่าผู้ใดมาว่าเพิ่นนะ บ้างก็ว่าพี่นัทใจเย็นๆ นั่น เฮ็ดต่อไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าร่างกายเฮามันอยู่ซื่อๆ บ่ได้ดอก มันขยับเขยื้อนเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดขนมกินอยู่นำเฮือนเพิ่นนั่นแหละ แต่เพิ่นน่ะแบบว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้นะ คนก็คือสิว่าเพิ่นนั่นแหละ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่นัทเด้อ หนูก็ยังเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนอยู่เนี่ย แต่ว่ามันก็ยังจั่งใดมันก็เป็นแกงลาวเนาะ แซ่บ เฮ็ดไป หนูก็เป็นคนป่วยคนหนึ่งคือกัน หนูก็เฮ็ดอิหยังได้หนูก็เฮ็ด ให้แขนหนูได้ขยับขยาย ได้ขยับเขยื้อน ให้ขาหนูได้ย่าง อยู่นำเฮือน ลุกขึ้นมา อย่านอน คันนอนอยู่กับหม่อง บางเทื่อมันก็เฮ็ดให้เฮาร่างกายเฮาก็บ่แข็งแรงเนาะ ก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไป คือจั่งหนูนี่แหละ หนูก็ลุกขึ้นมา อันแฟนอันลูกอันนี้เขาก็อันคล้ายๆ ว่าสนับสนุนน่ะนะ เขาลิโตนเขาก็เฮ็ดโลดแม่เพิ่นว่า ร้องเพลงไปหยังไป สิได้บ่เหงาอ่ะ ก็ได้กินของถูกใจนำ หมูก็มีเนาะ แกงลาว แกงอ่อมกินกับข้าวปุ้นเห็นบ่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน กินแบบว่า อ่อมกินกับข้าวปุ้น <laughs> อ่อมบักบวบ บักบวบหอมกับบักบวบเหลี่ยมมาใส่กัน ใส่หมูสับ ถูกใจ เห็นบ่ ใส่ผักอีตู่ แซ่บแฮง ยำ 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 น่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ เขาเฮ็ดน่ะ เขาใส่หมูน่ะ ใส่บักบวบ ใส่หมู ใส่ผักอีตู่ หอมหอม เฮ็ดง่ายๆ บางทีหนูสิเฮ็ดคลิปสองคลิป คลิปแรกหนูเฮ็ดแกงแล้ววังนึงเนี่ย มันใช้เวลาอยู่ 5 นาที 6 7 6 นาที 7 นาทีพุ้นแหละ หนูก็ย้านมันหลาย หนูสิเฮ็ดสองคลิป คลิปกินกับคลิปวิธีเฮ็ดให้เบิ่ง มันมีวิธีเฮ็ดเด้อ เดี๋ยวหนูสิให้เบิ่ง เห็นบ่ ได้กินข้าวปุ้นจ้อย ได้กินผักนำ เฮาอะเป็นโรคเบาหวาน เป็นความดัน เป็นอัมพฤกษ์ เป็นหลายอย่างในร่างกาย หมอก็ให้หนูกินข้าวบักบวบ เขาบอกว่ามันลดน้ำตาล มันนั่น พวกโรคเบาหวานน่ะให้กินบักบวบ เขาว่าจั่งซั้น หนูก็ประยุกต์หาวิธีเฮ็ดให้มันได้กินจนได้นี่แหม กินบักบวบกับข้าวปุ้น ไผเคยซา หนูนี่แหละ กิน <laughs> แม่นบ่ จั่งซี้เฮาก็ได้กินของถูกใจแล้ว หนูถึงได้บอกว่าอาหารที่เฮ็ดเองอะ มันถูกใจเฮา สิหมดแล้ว เอ้า ขอเวลากินก่อน บ่ได้ร้องเพลงซะบ่มื้อนี้ เพลงหยังเนี่ย จะนกติงตองลำตั๊กแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา กุหลาบบอกว่าบองสลาน พอแล้วสุรินทร์จ้า กดไลค์กดแชร์เลยเด้อ